สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับชาวไร่อ้อยนะคะ ก็คือความคืบหน้าการจ่ายเงินอ้อยขั้นสุดท้ายนะคะ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยที่จะเอิ้นกันว่าเงินตามนั่นเองนะคะสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม สถานการณ์ตลาดโลกผันผวนสูงแห้งนะคะ จากวิกฤตสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะกะเฮ็ดให้ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายได้รับราคาที่สูงกว่าราคาอ้อย ขั้นต้นนะคะ ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อตันเพียงเล็กน้อยนะคะ มาเบิ่งการคำนวณราคาอ้อยนะคะ จะจบตามรอบปีในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แต่เนื่องจากผลการขายนะคะของน้ำตาลในตลาดโลกนี้ และการอัตราแลกเปลี่ยนเงินเงินบาทนะคะก็ได้เฮ็ดเกือบครบทุกเงื่อนไขแล้วนะคะ ซึ่งพอประเมินราคาอ้อยขั้นสุดท้ายได้นะคะ มีเขตที่จะได้ราคาสูงประมาณ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะคะ แล้วก็ต่ำอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทต่อตันค่ะสำหรับชาวไร่อ้อยนะคะ สำหรับข้อมูลคำนวณค่าประมาณก็คือณวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อันนี้เอามาเว้าสู่ฟังก่อนสำหรับตัวเลขราคาอ้อยที่ชัดเจน ต้องรอประกาศจากทางราชการอีกเทื่อนึงค่ะ แต่ว่าอันนี้เราก็เอามาเว้าสู่กันฟังซะก่อนนะคะ สำหรับราคาอ้อยขั้นต้นนะคะ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม นี่ ทางราชการได้มีประกาศไว้ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อตัน ความค่าความหวานนะคะ หกเปอร์เซ็นต์ ของราคาอ้อย สี่สิบห้า บาทต่อตัน หนึ่ง ซี ซี เอส นะคะบ่รวมเงินซอยเหลือปัจจัยการผลิต แปดสิบห้า บาทต่อตัน เงินซอยเหลืออ้อยสด เก้าสิบสอง บาทต่อตัน เงินค่าอ้อยสดที่หักจากอ้อยไฟไหม้แยกคำนวณรายโรงงานนะคะสำหรับ ราคาอ้อยขั้นต้นนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นการคำนวณคร่าวๆนะคะสำหรับเงินตามเงินค่าอ้อยที่เอิ้นกันนะคะสำหรับชาวไร่อ้อยจังใดก็ขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากเพจ Facebook ของโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนำนะคะ ที่ให้ข้อมูลมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้นำนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ